สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูสุภาพรนะคะ วิชาภาษาไทย วันนี้เราเรียนบทที่เก้าอยู่นะคะ รักพ่อรักแม่นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียน เขียนตามคำบอกก่อนนะคะ เด็กๆ บท เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนวันที่เขียนว่าเขียนตามคำบอก แล้วก็เขียนเลขหนึ่งถึงเลขห้าไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูรอสักครู่หนึ่งนะคะ อย่างที่เราตกลงกันนะคะ ถ้าก่อนจะเรียนภาษาไทย นักเรียนเขียนวันที่ไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อนเนี่ย จะดีมากเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อกันนะคะ ถ้านักเรียนเขียนวันที่ไม่ทันจริงๆนักเรียนเว้นวันที่ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเขียนทีหลังแต่ต้องไม่ลืมเขียนนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะต้องเขียนวันที่ทุกครั้งนะคะ เขียนชื่อแล้วก็ขีดขีดเส้นใต้ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งเลยนะคะเด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงห้าหรือยังคะ คำที่หนึ่งคำว่าสาลี่ ลิ้นไม่หันนะคะคุณครูออกเสียงลิ้นไม่หันแปลว่าไม่ใช่รอเรือนะคะ สาลี่ วันนี้เราหมวดสอเสือนะคะ สาลี่ คำที่สองสำรับ อันนี้สำรับ คำว่ารับคุณครูออกเสียงลิ้นหันนะคะเด็กๆก็ฝึกฟังเสียงนะคะแล้วก็ฝึกคิดตามไปด้วยนะคะ สำรับ คำที่สาม คำว่าสิ้นสุดนะคะสิ้นสุด คำที่สี่คำว่าเสียม นะคะเสียม คำที่ห้าคำว่าสูง สูง เดี๋ยวคุณครูเฉลยนักเรียนตรวจนะคะ ตรวจไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะตอนโรงเรียนเราเปิดเราก็จะทำกันแบบนี้เหมือนกันนะคะคือคุณครูบอกเขียนตามคำบอกแล้วคุณครูเฉลยนักเรียนก็ตรวจแล้วก็แก้ไขคำที่ผิดนะคะคำไหนผิดก็แก้ไขด้านหลังนะคะ เราจะไม่ลบแล้วแก้ไขนะคะแต่เด็กๆก็เข้าใจนะคะเด็กๆก็ทำกันมาถูกนะคะ คำที่หนึ่ง สาลี่นะคะ สาลี่นะคะถูกไหมคะคำง่ายนะคะเด็กๆน่าจะไม่ผิดคำที่สองสำรับนะคะ คำที่สามสิ้นสุด คำที่สี่เสียม คำที่ห้าสูงนะคะนักเรียนตรวจเลยนะคะ คำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปเขียนคำพื้นฐานด้วยนะคะ ไปดูนะคะว่าคัดถึงหมวดไหนแล้วนะคะ พอเขียนตามคำบอกเสร็จแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนไปฟังเพลงเกี่ยวกับสระอนะคะเพราะว่าเราจะเรียน หลักภาษาไทยกันเกี่ยวกับเรื่องสระอนะคะ
เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอดูสิออนั่นคืออะไร ออนั่นอยู่ที่ใด ออนั่นใส เขียนเอาไว้ ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋า อย่าหน้างอดูสิออนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่าเปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้าเปล่งวาจา ขอลาลับ จร เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอดูสิออนั่นคืออะไร ออนั่นอยู่ที่ใด ออนั่นใส เขียนเอาไว้ ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอดูสิออนั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้ เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่าเปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอหากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้าเปล่งวาจา ขอลาลับ จร
เด็กๆฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอกันนะคะ เด็กๆ คำแรกนะคะ คำว่ากอ นะคะ เวลาอ่านสะกดคำก็ได้ว่า กอ กอ นะคะ เด็กๆ กอ กอ คำต่อไป ตอ สะกดได้ว่าอ่านแจกลูกนะคะ ตอ ตอ คำว่าปอ อ่านแจกลูกได้ว่า ปอ ปอ อันนี้ก็จะเป็น อ่านตรงตรงตัวอย่างนี้ก็ไม่ค่อยยากนะคะ เด็กๆฝึกมาตอนป หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วนะคะ ทบทวน แต่เราจะมีสระอที่ ต้องจำมากขึ้นกว่าป หนึ่ง นิดนึง แต่ตอนนี้ อ่านคำนี้ไปก่อนนะคะ ขอ ขอ อ ขอ ถอ ถอ อ ถอ สอ สอ อ สอ คอ คอ อ คอ พอ พอ อ พอ รอ รอ อ รอ อันนี้เป็นตารางนะคะ ช่องแรกจะเป็นพยัญชนะต้น ช่องที่สองจะเป็นสระอ ช่องที่สามจะเป็นงองูเป็นตัวสะกดนะคะ และช่องที่สี่ก็คือคำนะคะ คือคำ จอ งอ จอง นักเรียนก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ สอ งอ สอง มอ งอ มอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ตอ มอ ตอม ผอ มอ ผอม ยอ มอ ยอม อ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเคยอ่านมาตอนป หนึ่ง บ้างแล้วนะคะ สระอ บอ ก บอก หอ ก หอก คอ ก คอก ตอนอตอน สอนอสอน นอนอนอน เด็กๆอ่านได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ดอยอดอย ถอยอถอย คอยอคอย กอดกอด ถอดถอด ยอดยอด ตอบตอบ สอบสอบ ชอบชอบ อ่ะทีนี้เด็กๆที่คุณครูบอกว่าเนื้อหาป หนึ่งอาจจะยังไม่ยากแบบนี้นะคะสระอถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกดในเพลงก็จะบอกว่าสระอจะอายหายหน้าไปเลยก็คือสังเกตว่าเวลาเขียนแล้วจะไม่มีตัวสระอแล้วแต่ออกเสียงสระออยู่นะคะ ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด นะคะสระอจะหายไปนะคะออ่างจะหายไปเลยนะคะ พอลพรสังเกตคำว่าพร ออกเสียงสระอนะคะพอพานรอเรือ ออกเสียงสระอนะคะพอรอพรเพราะคำนี้อ่านว่าพร ถ้านักเรียนไม่ได้เรียนนักเรียนเจอนักเรียนก็จะอ่านไม่ออกแต่อันนี้คุณครูสอนแล้วนักเรียนก็จำนะคะ ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด ถ้าผสมกับสระอนะคะสระอจะหายไปเลยสอรอสอน จอรอจรอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ พอลพร สอรอสอน จอรอจร อรออน กอรอกรดอรอดอนนะคะอันนี้เป็น รอเรือเป็นตัวสะกดนะคะเวลาผสมกับสระอสระอก็จะอายหายหน้าไปเลยเหมือนในเพลงที่ฟังเมื่อสักครู่นะคะเด็กๆเรียนแล้วก็จำด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือทักษะภาษาเลยนะคะหน้าที่เก้าสิบสองนะคะ เล่มแบบฝึกหัดนะคะเล่มทักษะภาษาหน้าเก้าสิบสองนะคะ หัวข้อที่สี่ส่วนหัวข้ออื่นเรายังไม่ไม่ทำนะคะเพราะว่าเนื้อหาที่เราเรียนจะเกี่ยวกับหัวข้อที่คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เนื้อเรื่องนักเรียนก็เรียนไปแล้วนะคะทีนี้ หัวข้อที่สี่บอกว่าให้นักเรียนเขียนประโยคที่ได้ใจความ เขาให้คำให้วลีต่างๆมานี้แต่ว่าไม่ได้เรียงเป็นประโยคที่ได้ใจความเราต้องนำมาเรียงใหม่นะคะเด็กๆมีคำว่าอะไรเราดูก่อนฝนหลวงชาวนาชาวไร่ ทำให้ในการเกษตรมีน้ำใช้นะคะถ้าเรียงตามนี้แล้วไม่ได้ใจความ เราก็มาดูว่าอะไรนะที่ทำให้ชาวนาชาวไร่เนี่ยมีน้ำใช้ ก็บอกว่าฝนหลวงดีไหมคะเนาะฝนหลวง ฝนหลวงเอาอะไรมาดี ต่อ ต่อจากฝนหลวง ทำให้นะคะ ฝนหลวงทำให้ ทำให้ใคร ทำให้ชาวนาชาวไร่ ระหว่างมีน้ำใช้ในการเกษตรต้องเอามีน้ำใช้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาในการเกษตรตามมาทีหลัง เพราะฉะนั้นเวลาเรียงเราอาจจะใส่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งบนฝนหลวงนี่ก็ได้นะคะ ทำให้ก็เอาเลขสองไว้บนทำให้ ชาวนาชาวไร่เราก็เขียนเลขสามไว้บนชาวนาชาวไร่ มีน้ำใช้ก็เลขสี่ ในการเกษตรก็เขียนเลขห้าไว้ เวลาเรานำมาลอกจะได้ไม่ผิดนะคะ ถ้าเรานำมาเขียนเลยโอกาสผิดแล้วจะต้องลบไปลบมานะคะ จะเลอะเทอะ เพราะฉะนั้นเราเขียนเลขเรียงไว้ก่อนก็จะดีนะคะ ฝนหลวงทำให้ชาวนาชาวไร่มีน้ำใช้ในการเกษตรนะคะ อันนี้ก็ จะเรียงเป็นได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ต่อไปข้อที่สอง อ่านก่อนนะคะ เราค่อยใส่ตัวเลขไว้ ตั้งโครงการหลวงขึ้นในหลวงชาวเขาเพื่อให้ ได้ปลูกแทนการปลูกฝิ่นพืชเมืองหนาว เราจะดูว่าตั้งโครงการหลวงต้องมีใครก่อน ใครเป็นคนตั้งโครงการหลวง เราก็ดูว่าในหลวงใช่ไหม เราก็ใส่เลขหนึ่งไว้ ในหลวง ข้อที่สองเขียนเลขสองไว้ตรงตั้งโครงการหลวงขึ้น นะคะ เพื่อให้ก็เลขสามไว้ ชาวเขาก็เลขสี่ไว้ ได้ปลูกก็เลขห้าไว้ พืชเมืองหนาวเลขหกไว้ แทนการปลูกฝิ่นก็เลขเจ็ดไว้ แล้วเราก็นำประโยคมาเขียนลองเรียงต่อกันนะคะ ก็ได้ใจความว่าในหลวงตั้งโครงการหลวงขึ้น เพื่อให้ชาวเขา ได้ปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่นอ่ะอันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนิดนึงนะคะคำว่าปลูกอ่ะนักเรียนก็ดูคำว่าปลูกด้านบนนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ผิดนิดนึง อ่ะไปต่อนะคะ เด็กๆ เด็กๆยังไม่ต้องลอกตอนนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆไปฝึกเรียงเองด้วยนะคะ จะได้ฝึกสมองตัวเอง คุณครูแนะนำเป็นแนวทางนะคะ เด็กๆก็ไปฝึกคิดในแบบฝึกหัดของนักเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้ข้อที่หกนักเรียนเปิดถัดจากข้อที่สี่มาก็เปิดไล่มานะคะ ข้อที่ห้าข้อที่หก อ่าเลือกคำจากดอกไม้เติมในประโยคให้ถูกต้อง อ่ามีดอกไม้อยู่ด้านบนนี้แล้วก็มีคำอยู่ เราก็มาอ่านคำกันก่อน อ่านกับคุณครูพร้อมๆกันเลยนะคะ ดอม กอด สอน ร้อน จ้อง พรนะคะ นักเรียนก็ดูว่าคำเหล่านี้เราจะนำคำมาเติมในประโยคไหนถึงจะได้ใจความสมบูรณ์นะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง ภูผาโถมเข้า จุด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 พ่อ เอาคำว่าอะไรมาดีคะ อ่า เอาคำว่ากอดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดคำว่ากอดไว้เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเลือกมาแล้ว ตัวเลือกเราจะได้เหลือน้อยลงนะคะ เวลาเติมแล้วก็อ่านซ้ำสักหน่อยว่าภูผาโถมเข้ากอดพ่อ แปลว่าเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนจุดๆๆดูภาพในจอในจอโทรทัศน์นะ นักเรียนทำอะไรดีนะคะ อ่า อ่า จ้องใช่ไหมคะ ถึงจะเหมาะสม นักเรียนจ้องดูภาพในจอโทรทัศน์นะคะ ฝูงบึฝูงผึ้งบินมาดอมดอกไม้ใช่ไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างให้แค่สามข้อนะคะ เด็กๆที่เหลือเด็กๆไปคิดแล้วก็เติมเองนะคะ ก่อนจะนำมาเติมนักเรียนต้องอ่านประโยคก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่าเราจะต้องนำคำใดมาเติม อันนี้ฝากนักเรียนไปทำต่อนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างหน้าต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ เด็กๆหัวข้อที่เจ็ด เด็กๆเปิดนะคะ แล้วก็อ่านคำสั่งเขาบอกว่า ระบายสีดอกไม้ที่มีคำ ใช้สระต่างจากพวก ระบายสีคำที่ใช้สระต่างจากพวก ต้องดูทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็มีดอกไม้สามดอก ก็มีคำสามคำ เราดูว่าคำทั้งสามคำนี้ คำไหนใช้สระต่างจากพวก เรามาดูคำที่หนึ่ง ตอบนะคะ ตอบ ตออบตอบ สระอ คำที่สอง เธอ ทอเออ เธอ สระเออ คำที่สาม สอรอ ให้ออกเสียงสระอ ใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้ว สออรอ สอน เพราะฉะนั้น สระที่ไม่เหมือนเขาก็คือสระเออนะคะ คำที่หนึ่งสระอ คำที่สองสระเออ คำที่สามสระอ คำว่าสระเออจึงสระไม่เหมือนคนอื่นเขา เราก็ให้ระบายสี แต่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ก่อน ถ้าระบายสีทับเดี๋ยวนักเรียนจะมองไม่เห็นนะคะ เวลานักเรียนระบายสีก็เว้นตัวหนังสือไว้นิดนึงนะคะ หรือเอาสีอ่อนๆหน่อยนะคะ จะได้เห็นตัวเลขอยู่ เอ้ย ตัวหนังสืออยู่ อ่ะ ข้อที่สอง ถอด ถออดอถอดสระอ พร พออรอพรสระอ เชื่อ ชอเอือเชื่อไม่เอกเชื่อ อันนี้สระเอือ เพราะฉะนั้นคำที่สระไม่เหมือนคนอื่นก็คือสระเอือใช่ไหมคะ นักเรียนก็อาจจะขีดเส้นไว้ก่อนแบบคุณครูนะคะ แล้วก็ค่อยมาระบายสีทีหลังก็ได้ นะ เด็กๆคะ คุณครูยกตัวอย่างให้แค่นี้นะคะ เด็กๆก็ ไปทำต่อนะคะ ไปคิดต่อเองนะคะ เด็กๆ งานวันนี้นะคะที่เราพาทำก็คือมีหน้า เก้าสิบสอง หัวข้อที่สี่ หน้า เก้าสิบสี่ กับ เก้าสิบห้า ข้อ หก กับข้อ เจ็ด นะคะ หัวข้อใหญ่นะคะ ฝากเด็กๆนะคะ พอเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปเปิดแบบฝึกหัดทำเลยนะคะ ถ้าไหนจำไม่ได้จริงๆก็สามารถเปิดย้อนวิดีโอที่คุณครูสอนนี้ได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คราวหน้าค่อยพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ